สวัสดีครับทุกคน ฮัลโหล Hi Hola สวัสดีครับ ใครไปก็ชอบป๊อปมาบ้างกลับไปหรือยัง เออต้าอู ยองครับ ใครไปก็ชอบป๊อปมาบ้าง สวัสดีวันอาทิตย์ครับ สวัสดีวันอาทิตย์ครับ เกิน อ่า นี่ผมจะบอกว่าแบบ เซอร์ไพรส์มากเลยนะ คือนี่ฮะ คือแบบ แจ็คกี้นี่คือวินาทีสุดท้ายแล้วทุกคน คือไม่ได้ซ้อมนะ ไม่ได้ร้องผิดที่ไว้ใจ ร้องไหนว่าจะไม่หลอกกัน เหมือนตอนแรกแบบว่า เหมือนแจ็คกี้แบบ ติดงานอะขึ้นไม่ได้ แต่ว่า แจ็คกี้ว่างพอดี เออ ก็เลยแบบ เฮ้ย แจ็คกี้ไม่ได้ ขึ้นเลย ต้องขึ้นเดี๋ยวนี้ ต้องมาร้องด้วยกัน เพราะว่าตอนแรก ตอนแรกเหมือนแจ็คกี้ติดงานไง แล้วเอ้า แจ็คกี้เลยบอก เออ ไม่ได้ร้องเพราะคิวไม่ได้ แต่ว่าไม่ได้รับ นี่เลยบอกว่า น้องไปใส่หูฟังเตรียมไมค์ขึ้นมาร้องเพลงด้วยกันเลย Jumping Machine เหรอ 听不懂。我刚刚说的今天的舞台在最后一个歌，我唱那个ไหนว่าจะไม่หลอกกัน是啊，好高高声音的歌，然后一开始 Jackie 没有空，但是那今天他有空了，所以我要他在我一样的舞台一起唱歌，所以今天的舞台没有没有训练。คิดถึงละอะไรพี่โต๊ะสวัสดีครับ คิดถึงอะไรเพิ่งเจอกันเมื่อกี้ เรากลับก่อนเรากลับก่อน น้องเจ ไปแล้วทุกคน ผม นี่คือบ้านผมเองสวัสดีคุณอินทนนท์นะครับ คุณอินทนนท์ผมดูคุณไอ้นี่พูดนี่ดีมากเลยว่ะ ทอกอะ อืม Xin chào các bạn ไม่นอนกันเหรอครับ พี่ต้าห์อู๋ so handsome thank you มาหาหลาน คนไหนผมเหรอ ผมเป็นหลานเหรอ สิบหกรวมตัวอยู่มาไหม เฮ้ย วันนี้เหรอ ไม่ไหวว่าพรุ่งนี้ทำงานเช้ามากเลย โย่แจ็คกี้เนี่ยแจ็คกี้มาแล้ว ใช่ไหมเพราะว่าตอนแรกแจ็คกี้มีงานแจ็คกี้ก็เลยแบบเอ้ยขึ้นไม่ได้ แต่แจ็คกี้ว่างแล้วก็เลยแบบชวนทันทีเลย เลยแบบว่าเกิดมาเป็นแบบนั้นนี่แจ็คกี้เก่งมากเลยนะ แบบเอ้าเราเอ้า แจ็คกี้อยู่ตรงนี้นี่ไม่ได้ต้องมีแจ็คกี้เพราะว่า stage vocal คุณบอลสวัสดีครับ คุณจะมา เตะบอลไหมครับ hamstring ผม dead ไปแล้วฮะทุกวันนี้ผมทำงานด้วย hamstring ไม่มีอุ๊ยคุณแจ็คกี้คุณยังคุณยังออกมาไม่ได้เหรอครับ
ฮัลโหล
ผมไหวตัวทันไงครับ คุณรู้หรือเปล่า
ยังเลยครับ ผมติดหนึบเลยฮะตอนนี้
คุณต้องรู้เอาไว้ว่าศูนย์เศรษฐกิจเนี่ย คุณต้องรีบออกมาก่อนที่ทุกอย่างมันจะเสร็จ ผมติดจากโอลิมปัสมาแล้วไง
แย่แล้ว มีประสบการณ์สิโอลิมปัสผมอยู่จนจบเลย
จบเท่ากับตีสี่นะตีห้า
ใช่ อันนั้นคือรถโล่งมาก
โอเคเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยว
ดีใจมากๆที่วันนี้ได้ได้ขึ้นไปร้องเพลงกับพี่ต้าห์อู๋นะ
ผมก็ดีใจที่ได้ร้องเพลงกับคุณคุณเก่งมากวันนี้ ผมเพิ่งชมคุณไปว่าจริงๆ ตอนแรกเหมือน เหมือนคุณแบบว่า ไม่ว่างไงคุณเลยร้องไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้คุณว่างแล้ว ก็เลยแบบเฮ้ยชวนขึ้นมาทันทีเลย
ดีใจมากๆที่ ให้โอกาสผม
เฮ้ยมาอย่ามาชมกันอยู่ต้อง
ดีใจเพราะว่า ไม่ไม่เคยร้องด้วยกันสามคนไง เป็น งานที่ได้มารวมตัวกันก็เลยแบบว่า ดีใจที่ ได้ขึ้นไป ร้องด้วย
เออ ทุกคน น้องแจ็คกี้เดี๋ยวพี่ต้องไปแล้ว
เจอกันจ้า
บ๊ายบาย
แคปรูปแคปรูป กี้ขอแคปหน่อยมาหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
เจอกันนะครับพี่ต้าห์อู๋
กี้อะไรปามางมางไปนอนไปมาง
ไป